ชาวนาอยุธยามาทวงเงินค่าข้าวรัฐบาลขี้โกงค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาเชิญค่ะ เชิญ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 เจอตัวเป็นๆเลยจ้าอาเชิญค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีพี่น้อง
มีใครอีกมีใครอีก มีใครอีก
มวลมหาประชาชนนะคะเวทีปทุมวันและทุกเวทีที่ถ่ายทอดรายการของบูสกายค่ะ
คือขึ้นมาไม่ ขึ้นมาไม่ฟังพิธีกรเลยค่ะ
ขอโทษ
ฉันฉันฉันจะพูดนะคะฉันมีความในใจฉันคับแค้นค่ะ เอ้าเดี๋ยวนี้นี่ไม้ที่สองนี่ใครอ่ะใครจะพูดอีกอ่ะพี่ไม้ที่สองแล้วไม้นี้อ่ะไม้นี้ใครอีกใครจะพูดอีกสองคนโอเคสองคน สองคนเดี๋ยวอันแนะนำก่อนใครเป็นใคร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มวลมหาประชาชนทั้งหลายนะครับ ผมนายธวัชชัยคงสุวรรณ
ค่ะ
เป็นชาวนา ที่อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อำเภออุทัย ตำบลโพธิ์เสาหารนะครับ ทำนา สามสิบแปด ไร่หนึ่งงาน
ค่ะ
ขายข้าวเป็นเวลาหลายเดือนแล้วครับ ยังไม่ได้เงินเลย
ค่ะพี่คะ
ฮะ
ค่ะดิฉันเป็นตัวแทนของชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะชื่อกัลยาณีจูพางค่ะวันนี้ที่ดิฉันต้องต้องขึ้นมาบนเวทีเพราะเมื่อคืนเห็นแล้วมันทนไม่ได้ค่ะ
เห็นอะไร
มันทนไม่ได้ค่ะ
เห็นอะไรคะ
เห็นภาพชาวนาตัวปลอมโดยการนำของนายก สวัสดิ์คงสมฤทธิ์นะคะอยู่ที่เป็นนายกอบตอยู่ที่ตำบลละโสมอำเภอภาชีค่ะแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่นะคะชื่อนายสังและก็น้องสาว น้องสาวนายกขอขอขอ ขึ้น หน้าจอหน่อยได้ไหมคะน้องสาวนายกนะคะที่พูดเมื่อคืนนี้นายกสู้ๆนะคะ
ค่ะ
นั่นครอบครัวของ
เดี๋ยวเล่าก่อนต้องที่มาที่ไปก่อนมาถึงพรวดพรวดพรวดเลยคือเรื่องของเรื่อง
คงสม ที่มาที่ไปนะคะที่ฉันทนไม่ได้เมื่อคืนนี้
เดี๋ยวสิฉันพูดบ้างสิฉันเป็นพิธีกร
ได้
แหม ร้อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บฉันร้อนอ่ะฉันจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะใจเย็นใจเย็นไล่เรียงก่อนพี่น้องก็ไม่รู้เรื่องเรื่องของเรื่องก็คือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่ช่องสิบเอ็ดที่มีชาวนาไปนั่งอยู่ในไร่นาใช่ไหมฮะแล้วก็นั่งกับวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณแล้วออกช่องสิบเอ็ดเป็นชาวนาที่บอกว่าลงโครงการจำนำดีอย่างนั้นดีอย่างนี้สงสารนายกให้นายกสู้ๆแล้วก็บอกว่าชาวนาที่มาทวงเงินค่าข้าวเนี่ยเอ่อมันไม่สมจริงสมจังใช่ไหมฮะจริงๆแล้วเนี่ยโครงการนี้ควรจะต้องดำเนินต่อไปเพราะเป็นโครงการที่ช่วยชาวนาจริงๆก็ปรากฏว่าชาวนาที่จังหวัดอยุธยาเองเนี่ยกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าคนกลุ่มนั้นไม่น่าจะเป็นชาวนาตัวจริงวันนี้เขาจึงขอขึ้นเวทีเพื่อมาอธิบายพี่ก็เลยเริ่มต้นบอกว่าคนที่พากลุ่มนี้มาเนี่ยเป็นนักการเมืองท้องถิ่น
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นแล้วชาวนาที่นั่งอยู่ในรายการนั้นชาวนาจริงหรือไม่
มีจริงแล้วก็มีปลอม
อ่ะ
จริงด้วยปลอมด้วย
ผสมกัน
ผสมกัน
จำนวนสัดส่วนยังไงจริงกับปลอม
ปลอมมากกว่าค่ะ
เอาเฮ้ย
ปลอมมากกว่า
จะจะมีประมาณสิบคน
ค่ะ
มีปลอมมากกว่าจริง
ค่ะปลอมมากกว่า
และและที่พูดที่พูดจอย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 กับวุฒิพงษ์นั่นปลอมหรือจริง
ปลอมด้วยจริงด้วยไอ้ที่ปลอมไอ้ที่จริงนี่ก็คือเขาขอให้ช่วยพูดทั้งๆที่เขาไม่ได้รับเงินเลยนะคะที่ดิฉันรู้จักดีก็เพราะชาวนาพวกนี้ดิฉันเคยช่วยเหลือเรื่องน้ำท่วม นายกของเขายังช่วยไม่ได้กระทั่งทุกวันยังไม่ได้ค่าน้ำท่วมเอาหน้าไหนเนี่ยนายกอบต สวัสดิ์คงสมฤทธิ์เอาหน้าไหนพาชาวเอาเอาชาวนาปลอมชาวนาเทียมขึ้นมาเรียกร้องมามาให้กำลังใจกับนายกซึ่งคนทั้งคนไทยทั้งประเทศชาวนาทั้งประเทศเขาแทบจะฉีกเนื้อนายกปูแต่ไอ้นายกสวัสดิ์บ้านดิฉันเนี่ยมันเอาหน้าไหนมันกินข้าวหรือมันกินหญ้า ดิฉันอยากจะถามว่าวันนี้ไอ้นายก นายกบ้านฉันนะที่ละโสมเนี่ยนายก สวัสดิ์คงสมฤทธิ์อ่ะกินหญ้าหรือกินข้าวฝากถามด้วยน้ำท่วมมันก็รู้ว่ารัฐบาลโกงยังไม่ได้เงินน้ำท่วมมันก็เป็นคนเรียกร้องน้ำท่วมให้กับชาวบ้านทั้งๆที่รู้ชาวบ้านกลุ่มนั้นน่ะที่เมื่อคืนที่เห็นอยู่ไม่ได้รับเงินน้ำท่วมมาวันนี้เขาก็ไม่ได้ค่า เรื่องเรื่องใบประทวนเขายังไม่ได้เงินยังพาเอาหน้ามาพูดอีกไอ้สามแสนกว่าบาทที่มันค้างทำไมไม่เอาโชว์โชว์ทำไมแปดหมื่นโชว์ทำไมแปดหมื่น
อ้าวและชาวนาบอกว่าถ้าพี่บอกว่าชาวนาจริงและชาวนาปลอมเอาชาวนาปลอมก่อนที่พี่พี่บอกว่าเขาเป็นชาวนาปลอมและอาชีพจริงๆเขาคืออะไร
รับจ้างค่ะรับจ้างนายก
รับจ้างทั่วไป
อ่ารับจ้างนายก
รับจ้างทั่วไปส่วนชาวนาจริงก็คือชาวนาที่เราเห็นกันอยู่รู้จักกันอยู่
ใช่รู้จักคนที่รู้จัก
ค่ะ คนพื้นที่จะรู้จักกันหมด
รู้จักกันหมดค่ะ
ทีนี้บอกว่าชาวนาจริงเขาไม่ได้ถูกจ้างมาแล้วเขามาทำไมอ่ะ
โดนโดนค่ะโดนมาขอร้องให้ช่วยมาพูดเพราะว่าตัวเองเป็น
โดนมา ขอร้องอย่างเดียว
เป็นลูกน้องนายกไงฮะเป็นลูกน้องนายกเป็นลูกบ้านนายกเขาขอร้องให้ต้องออกออกมา
อ๋อ ทั้งจริงและปลอมนี่เป็นลูกบ้านเขาหมดเขาขอร้องให้มาออกทีวีมาช่วยเชียร์
กว่า ใช่ กว่าจะพูดโกหกได้กว่าจะพูดโกหกได้สองชั่วโมงพิธีกรต้องซ้อมก่อนแล้วถึงมาพูดซ้อมก่อนแล้วพูด
ค่ะ ซ้อมก่อนแล้วมาพูดทั้งจริงและปลอมเลย
ใช่ ทั้งจริงทั้งปลอมซ้อมก่อนมันซ้อมก่อน
และพี่ไปรู้ได้ยังไงว่าเขาต้องต้องซักซ้อมกันก่อนที่จะมาออกทีวี
รู้สิคะเพราะคนที่อยู่ข้างในเนี่ย ก็เป็นคนของดิฉันที่เคยช่วยเหลือเรื่องน้ำท่วมดิฉันรู้จักหมดทุกคนใครทำอะไรอยู่ที่ไหน
หมายถึงว่าที่ไปออกทีวีทั้งหมดเนี่ยก็รู้จักกันดีอยู่เขากลับมาเขามาเล่าให้ฟังเหรอ
ใช่ รู้จักกันดี ใช่มาเล่าให้ฟัง
เล่าให้ฟังว่าเขาถูกหลอกให้ไปถูกชักชวนให้ไป
เขาชักชวนให้ไปให้ไปช่วยพูดหน่อยให้เป็นกำลังใจนายกเดี๋ยวเราจะได้เงินค่าข้าวอีกไม่นานหรอกเราจะได้เขาพูดอย่างนี้เขาได้เขาบอกว่าเขาจะต้องได้
เหรอ
และดิฉันบอกว่าจำไม่ได้เหรอน้ำท่วมมาปีห้าสี่อ่ะ
ยังไม่ได้เลย
เรียกร้องกับเขาไปวิ่งพังประตูทำเนียบเหมือนกันเนี่ยแล้วยังไม่ได้เงินแล้ววันนี้จะโดนเขาหลอกอีกเชื่ออีกเหรอเพราะฉะนั้นบอกว่าเราน่ะกินข้าวหรือกินหญ้าพวกเรากินข้าวกินหญ้าดิฉันบอก
ค่ะ ก็คือเมื่อเป็นรายการจอมปลอม
รายการจอมปลอม
หลอกลวงสร้างภาพ
สร้างภาพแน่นอนนะ
สร้างภาพให้นายกรัฐมนตรี
สร้างภาพให้นายกทั้งๆที่คนไทยคนชาวนาทั้งประเทศแทบจะฉีกอกนายกปูโดยเฉพาะคนอยุธยาเนี่ยเรียกร้องกันมาตลอดเขาขอขอเงินเขาแทบจะเอาใบประทวนเนี่ยไปจำนำเมื่อวานยังถามดิฉันเลยว่าจำนำที่ไหนได้ขอเงินก่อนได้ไหม แล้วเอาหน้าไหนเนี่ยนายกสวัสดิ์คงสมฤทธิ์น่ะคุณเอาหน้าไหนพาชาวนาปลอมกับจริงก็คือเป็นลูกน้องบริวารน้องสาวคุณเอาเอามาสร้างพวกนายกสู้สู้สู้พ่อสู้แม่งสิไอ้สวัสดิ์คงสมฤทธิ์
ว้าชาวนาขึ้นเวทีทีไรไม่เคยผิดหวัง
นะคะแล้วก็ฝากด้วยฮะน้องปองฝากด้วย
ค่ะ
นายอำเภอท่าเรือเหมือนกัน
จ้า
คุณนายแดงเขาเรียกกันคุณนายแดง
คุณนายแดง
ผู้ใหญ่บ้านกำนันโทรมาหาดิฉันว่าอัดอั้นตันใจเหลือเกิน สร้างภาพเอาผู้ใหญ่บ้านกำนันมาเผามาเผาโรงประท้วงลุงกำนันว่าไม่เห็นด้วย
ค่ะ ค่ะ
เกณฑ์เข้ามาทั้งๆที่เขาไม่อยากมานะคะทั้งๆที่เขาไม่อยากมานี่ไงนายอำเภอบ้านฉันแทบจะเอาปี๊บคลุมหัวของชาวจังหวัดอยุธยาอับอายเหลือเกินนะคะบางคนก็สร้างภาพเป็นนายกเทศบาลสร้างภาพฟ้าเป็นของนก
ค่ะ
สโลแกนทั้งนายกเป็นของปูตลอดกาลแต่ดิฉันบอกว่า
นายก
ฟ้าเป็นของนก นรกเป็นของอีปูตลอดกาลค่ะ ดิฉันตั้งให้มันแล้ว สร้างภาพกันอยุธยาสร้างภาพเยอะโดยเฉพาะผู้ว่าราชการจังหวัดบ้านดิฉันก็เหมือนกันไปจุดเทียน ไปจุดเทียนถามว่ามึงต้องเกณฑ์คนมาอีกเท่าไหร่จุดเทียนมาด้วยใจไหมเกณฑ์ก็มาให้หมด นายกไปสร้างภาพวัดพนัญเชิงจ้างคนละสองร้อยไม่จ้างหมาตัวไหนจะไปไปยืนต้อนรับนายกปู
สองร้อยเลยเหรอ
สองร้อยบาท
อ๋อที่ไปสะเดาะเคราะห์เหรอ
สะเดาะเคราะห์เนี่ยแหละสองร้อยบาทต้องไปต้อนต้องจ้างไม่จ้างไม่ไปอยู่แล้ว
ต้องจ้างสองร้อยบาทไปไปเชียร์ ไม่จ้างไปไปอยู่แล้วอ้าวไหนบอกว่าอยุธยาเสื้อแดงเยอะไง
ไม่ไปอยู่แล้ว ไม่เยอะเสื้อแดงไม่เยอะตอนนี้ไม่เยอะตอนนี้ลุกขึ้นฮือกันตลอดแล้วลุกขึ้นกันหมดแล้ว
ลุกขึ้น
ถ้ามันเยอะจริงมันไม่ไปโคราชหรอกวันนี้มันต้องอยู่อยุธยาในเมื่อเสื้อแดงบ้านมัน
เออ ใช่ประกาศที่แล้วมีนัดอยุธยา
ใช่
แล้วล้มเหลว
มันล้มเหลว
ทำไมล้มเหลวคราวที่แล้วทำไมล้มเหลว
ก็เสื้อแดงมันไม่มีมันกลับใจกันมาหมดแล้วอะ
และคราวที่แล้วที่นัดอยุธยามีกี่คน
อะไรนะคะ
คราวที่แล้วที่นัดอยุธยามีกี่คน
ไม่ถึงร้อยคนนอกนั้นมันเกณฑ์มา
อ๋อ
มันเกณฑ์เข้ามาอยู่ในอยุธยา
อ๋อ
ไม่เยอะไม่เยอะดิฉันยืนยันว่าไม่เยอะ
ถ้าเยอะมันมันไม่ต้องไปถึงโคราช
ถ้ามันเยอะมันไม่ต้องถึงโคราชอยุธยาเนี่ยเดี๋ยวไอ้โกตีมันเอามาผสมพันธุ์กัน
อ๋อ
ใช่ไหมฮะไม่มีแล้ว
อ๋อ
บอก
อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่น้องยาได้ไม่มีแล้วค่ะ
พูดถึงโกติไม่ได้ของขึ้น
ของขึ้นของขึ้น
ทำไม ทำไมพูดถึงโกติแล้วของขึ้น
ของขึ้นค่ะไปผ่าความจริง รายการของของที่นี่ผ่าความจริงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไอโกติพาคนไปว่อนด่าคนอยุธยาถามว่ามันกล้าเข้าเวทีไหมเพราะแดงกลับใจดักมันหน้าประตูไม่กล้าค่ะไม่กล้า
ไม่กล้าเหรอ
ไม่กล้าแดงกลับใจดักหน้าประตูทางเข้าเลยไอโกติดีแต่สร้างภาพมันไม่กล้าเข้ามาแล้วไม่กล้าเข้า
เจอคนจริงก็หนีเหมือนกัน
หนีไอโกติหนีแน่หนีเสื้อแดงที่มันเคย เผาไปเลยพี่น้องเนี่ยมันหนีไปแล้ว
งั้นถัดไปที่ท้องนาท้องนาอยุธยานี่ถือว่าเป็นลุ่มปลูกข้าวเลย
ใช่เป็น
อู่ข้าวอู่น้ำนะเราปลูกข้าวกันมาตั้งแต่ในอดีตบรรพบุรุษเราเลยนะ
อู่ข้าวอู่น้ำนี่ไงคะ ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งถึงปัจจุบันแม้ว่าจะเสียที่นาไปเป็นโรงงานอุตสาหกรรมซะเยอะเราก็เสียดายนะเสียดายมากนะ
ใช่ ใช่เสียดายค่ะเสียดายค่ะ
จริงๆแล้วอยุธยาจะไม่มีวันน้ำท่วมเลยถ้ามีไร่นาใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ไร่นาก็เป็นที่รองรับน้ำนะคะทีนี้มาถึงวันนี้แล้วเนี่ยมีชาวนาถือใบประทวน
ค่ะ
รอเกอร์เหมือนข้าวรอฝนเนี่ยเยอะไหมพี่
เยอะมากค่ะเยอะมากก็อยากจะเชิญชวนเลยนะคะในฐานะที่ตัวแทนขึ้นมาอับอายเหลือเกินมาละสร้างภาพให้คนยาแล้วว่าเราไม่ใช่แดงทั้งจังหวัดและเมื่อคืนนี้มันก็ของปลอมที่ลุงกำนันชี้เนี่ยเป็นการนำของไอ้นายกสวัสดิ์คงสมฤทธิ์ไอ้นายกที่กินหญ้าไม่ได้กินข้าว เป็นการนำของมันที่สร้างภาพช่องสิบเอ็ดชูสู้สู้ค่ะน้องสาวมันเป็นอบตเป็นสมาชิกแล้วมันจะเหลืออะไรคะพี่ชายเป็นนายกน้องสาวเป็นสมาชิกแล้วถามว่ามันจะเหลืออะไร นะคะวันนี้คนภาชีต้องลุกขึ้น ท่าเรือต้องลุกขึ้นสิบหกอำเภอต้องลุกขึ้นอย่าอยู่ใต้การนำการกินหญ้าของไอ้นายกสวัสดิ์บ้านดิฉันอย่าไปเชื่อมันวันนี้ต้องลุกขึ้นนะคะขนยาต้องลุกขึ้นเรากินข้าวนะคะประกาศนะคะว่าเรากินข้าวเราไม่ได้กินหญ้าตอนนี้คนยากินข้าวไม่ได้กินหญ้านะคะอย่าดูถูกอย่าดูถูกถ้ามึงแน่จริงเนี่ยสีแดงมาตั้งที่อยุธยาละโว้ยไม่ต้องไปโคราช
อ่า อ่ะมาดูฟัง
ไม่ต้องไปโคราชเพราะมึงมีไอ้โกตีช่วยมึงแล้วนี่ มึงมีไอ้โกตีช่วยมึงแล้วนี่กรุงเทพช่วยมึงแล้วนี่ไม่ต้องไปเพ่นโคราชภาคอีสานมึงมาตั้งที่อยุธยาเลยว่ามึงดูที่มันจะมีคนเท่าไหร่
อ่า อ่าเอามาฟังพี่บ้างเรื่องทุกข์ของชาวนาบ้างเห็นพี่บอกถือใบประทวนนี่มีใบประทวนอยู่ในนี้มาใบประทวนมามีบุ๊กของเกษตรกรมา
ครับ ครับผม
มีบัตรเกษตรกร
อ่า
นะฮะบัตรชาวนาที่เป็นใบเป็นการ์ดนะคะ
อ่า ครับใบตรงนี้ทสทสด้วยครับ
พี่ เอ่อ พี่มีใบประทวนที่ถือไว้กี่เดือนแล้วจ๊ะ
ก็หลายเดือนแล้วครับ
ประมาณ
ก็สี่เดือนห้าเดือนนะครับ
จำนวนราคาเท่าไหร่จ๊ะ
ก็เยอะอยู่ครับ
นะเยอะอยู่
อ่าประมาณ
เท่าไหร่ประมาณ
ประมาณสามแสนกว่าๆครับ
สามแสนกว่า
ครับเพราะผมทำนาเยอะค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ
อ่า
แล้วแล้วทีนี้พอเรารอรอพี่รอค่าจำนำข้าวอย่างนี้แล้วใช้ชีวิตยังไงอะฮะ
มันมันก็ลำบากครับคือผมเกี่ยวข้าวเสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะค่าเกี่ยวเขาก็มาทวงค่ารถปั่นก็มาทวงค่าปุ๋ยค่ายาร้านปุ๋ยร้านยาเขาก็มาทวงครับ
ค่ะ
คือตอนนี้เขาปิดเครดิตผมหมดแล้ว ธกสก็ทวงทวงหนี้อีกเหมือนกันนะครับคือทวง
เป็นหนี้ธกสเท่าไหร่คะ
ใช่ทวงดอกก็เป็นหนี้อยู่ประมาณตอนนี้สองแสนครับ
สองแสนก็มาทวงดอกเบี้ย
ครับ ครับผม
ค่ะทั้งต้นทั้งดอกก็ยังไม่ไม่รู้จะไปจ่ายกันที่ไหนยังไงค่าข้าวยังไม่ได้
ตอนนี้คือผมผมก็หน้ามึนมืดอยู่เลยครับไม่มีจ่าย
เข้าโครงการจำนำข้าวมากี่รอบแล้วคะพี่
ผมเข้าประมาณสองรอบสองสามรอบ
แล้วรอบแรกมีปัญหาไหมคะ
รอบแรกรอบสองไม่มีปัญหาครับ
ได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยไหมคะ
ครับไวฮะประมาณ
ไว
ภายในเจ็ดวันถ้ายื่น
ได้ตันละกี่บาท
ยื่นใบประทวนปุ๊บก็ได้เลย
ได้ตันละเท่าไหร่คะ
มันแพงสุดนี่รู้สึกช่วงแรกๆครับจะได้ประมาณหมื่นสี่
โอ้โห
พอช่วงหลังๆมาก็เหลือหมื่นสองหมื่นสามหมื่นพันหนึ่งก็มีครับผม
เหรอเหรอหมื่นพันเห็นคุยกับชาวนาบางคนที่หมื่นห้าร้อย
ครับ
ถูกหักโน้นหักนี่ยุบยับไปหมดเลย
ครับความชื้น
ค่ะค่ะสารพัดเลย
ฮะ ฮะ
และที่เขาบอกว่าโครงการนี้มันทุจริตกันเนี่ยพี่เห็นไหมคะ
ก็ก็คิดว่าน่าจะมีอะครับ
มันมาจากจุดไหนได้บ้างอะคะ
ก็ตั้งแต่เริ่มซื้อไปเลยอะครับ
ซื้อข้าวไป
ครับผม
อืมแล้วก็ไปสี
ฮะ
แต่สีเสร็จแล้วก็เอาเข้าไปเก็บต้นทุนมันแพงขายไม่ออกนะก็คาโกดังข้าวเน่ากันอยู่ตรงนั้น
ครับ
นะคะทีนี้พอถึงคราวนี้เนี่ยไม่มีเงินมาจ่ายใบประทวนเนี่ยแล้วพี่จะทำยังไงต่อไปอะคะ
ฮะ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะทำไงครับผมก็ปรึกษาเจ๊เขาครับผมก็ขอหากู้กู้เงินกู้กู้หนี้นอกระบบอยู่
เหรอ
ครับผม
ดอกเบี้ยเท่าไหร่อ่ะ
ก็ร้อยละสามมั่งร้อยรู้สึกตอนนี้ปล่อยร้อยละห้าครับ
ต่อเดือน
ต่อเดือนครับ
โอ้น้องเอ้ย
ครับ
นี่มันเลือดซิบซิบเลยนะ
ฮะ
ร้อยละห้าต่อเดือนเลยเหรอ
ครับผม
พอวันที่กู้ก็ชักขึ้นไปเลยใช่ไหม
ครับผม
เออก็ได้เงินไม่ครบใช่ไหมใช่ไหม
ฮะ ครับ
โอ้แล้วถ้าเกิดค้างเขาทำไงอ่ะ
ก็ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับตอนนี้ก็คือ
เขาก็จะเอาหย่อนเอาหัวลงมาข้างล่างแล้วเอาขาผูกขึ้นไปอะสิใช่ไหม
ฮะ ครับ
พวกนี้นอกระบบใช่ไหม
ครับผม
อืม
ฮะทีนี้ผมก็เลยมาจะมาเชิญชวนพวกพี่น้องชาวนาด้วยกันครับที่ยังไม่ได้เงินจากเนี่ยจากการจำนำข้าวนะฮะ จะชวนมาลองยื่นหนังสือดูนะครับที่หลวงเอ้ยเวทีหลวงปู่พุทธอิสระนะครับที่แจ้งวัฒนะฮะ
ค่ะยื่นหนังสืออะไรบ้างคะ
เป็นหนังสือ อ่า สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน
ค่ะ
แล้วก็สำเนาใบประทวน
ค่ะ
ทางท่านหลวงปู่ท่านจะมีชุดทนายติดตามให้อีกทีนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ที่จะตามทวงเอาค่าจำนำทวงหนี้ให้
ทวงหนี้ให้อีกที ครับผม
รัฐเป็นหนี้เรา
ครับผม
ค่ะ
ดีกว่ามานั่งรอนะครับคือเขาบอกว่ารัฐบาลไม่โกงครับแต่ไม่รู้ว่ากี่ปีจะได้อาจจะเป็น